สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็ผมจะมาให้ดูเหรียญ25 สตางค์ครับ พ.ศ. 2500 นะครับ ใครที่ชอบเก็บเหรียญก็ไปค้นดูนะครับ ไปค้นดู เหรียญที่ผมถ่ายมานี่ก็เป็นเหรียญแบบ หมุนเวียนแบบปกตินะครับ หมุนเวียน ใช้แบบปกติครับ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะครับว่าเหรียญแบบไหนที่ว่ามีราคา เป็นแบบไหนครับ มีราคาหลักแสน ราคาหลักแสนก็ ดูนะครับ หางตัวนี้ครับ จะชี้มาตรงพอพานตรงกลางนะครับ แล้วก็ตัวเลข25 สตางค์ จะติดกันครับ เนื้อตัวนี้ตัวเลขนะครับ รับซื้อก็ประมาณหลักแสนนะครับ อันนี้เป็นเหรียญแบบปกตินะครับ หางชี้มาตรงกลางพอพานครับ กับตัวเลขจะติดกันครับ25เลข25ติดกันครับ ตัวนี้ก็รับซื้อหลักแสนนะครับ ที่ผมมาให้ดูนี่ก็เป็นเหรียญ ธรรมดาครับ ราคาก็อยู่ประมาณหลักสิบครับ เหรียญธรรมดา แต่สภาพแบบนี้ก็ผ่านการใช้งานครับ เหรียญก็ ผ่านการใช้งานมา 70% แล้วครับ ตามสภาพนะครับ ใครที่เก็บสะสมไว้เหรียญรุ่นนี้เก็บไว้เยอะๆก็ไปค้นดูนะครับ ไปค้นดูว่าหาง จะอยู่กลางพอพานหรือเปล่าครับ หางตัวนี้จะชี้มาตรงกลางพอพานหรือเปล่า ราคาแล้วก็เลข25สตางค์จะติดนะครับ ลองไปค้นดูครับ อาจจะมีครับ เก็บไว้เยอะอาจจะมีครับหลงเหลืออยู่ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญ เก็บมาครับ เก็บมาจากบ้านครับ เก็บ ผ่านการใช้งานนะครับ เหรียญนี้ สภาพก็เก็บไว้นานอยู่นะครับ ขอคนเฒ่าคนแก่มานะครับ เก็บสะสมไว้ นี่ก็เป็นเหรียญผลิตออกมาเยอะอยู่นะครับเหรียญแบบนี้ ผมเอามาลงให้ดูว่าเป็นเหรียญแบบธรรมดานะครับ เหรียญยังไม่มีราคาครับ เราก็มาดูกันว่าเหรียญธรรมดาเป็นแบบไหนครับด้านหน้าด้านหลัง ด้าน หน้านะครับเขียน ด้านข้างนะครับซ้ายมือของเหรียญก็เขียนคำว่าราชการที่5นะครับ ขวามือของเหรียญก็ เขียนคำว่า ภูมิพล อดุลยเดชนะครับ ด้านหน้าของเหรียญ เป็นรูป พระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่9นะครับ เป็นรูปครึ่งพระองค์นะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ตาแผ่นดินนะครับ ตาแผ่นดิน ด้านข้างตาแผ่นดินก็ จะมีเลข25ครับเลข25สตางค์ครับด้านข้างสองข้าง ด้านบนก็จะเป็นรัฐบาลไทยครับเขียนด้านบน ด้านล่างก็จะเป็นพ.ศ.นะครับ พ.ศ. 2500 เนื้อเหรียญก็จะเป็นเนื้อเหรียญทอง เหลืองนะครับ ขนาดก็ประมาณ 20.5 กรัมนะครับขนาด น้ำหนักก็อยู่ประมาณ 2.5 กรัมนะครับน้ำหนักของเหรียญ ก็น่าเก็บสะสมไว้นะครับเหรียญรุ่นนี้เหรียญ ถึง อายุก็ประมาณ60กว่าปีนะครับอายุของเหรียญ สวยครับเหรียญนี้ก็สวย น่าเก็บให้ลูกให้หลานดูนะครับน่าสะสมไว้ ต่อไปอาจจะหายากนะครับต่อไป หาดูยากนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์นะครับ เดี๋ยวจะได้มีคลิปเหรียญลงอีกรอบนะครับ จะได้อัปเดตตลอดนะครับ ช่วยกดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับ ขอขอบคุณครับ